คนเฮาถ้าบ่ในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อย ก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้ากู้คนกู้ประเทศคิดได้อย่างอี้ อยู่อย่างปอเพียง ปอประมาณ บ่โลภล้ำไป คนเฮาก็อยู่เป็นสุข กระแสพระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ตั้งกำลังเกียรติติดตามรับฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ มก.พบประชาชน เกษตรสุขภาพเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมกรณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ขอเจิญร่วมกิจกรรมกาดนัดสีเขียววิทยุมก.เชียงใหม่ กู้วันเสาร์ของเดือน แปดโมงเช้าเป็นต้นไป มีตึงก้าไม้พันธุ์ดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมก.ผลิตเอง จำหน่ายเอง ราคาเป็นกันเอง แล้วประกันนะเจ้า ที่วิทยุมก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ สถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
ไทยวิไล ยืนนาน ตั้งสมานสามัค เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
ผู้หญิงเขาชมกันใหญ่ ถ้าใครรักใครกินไก่ฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคู่ตันปิ๊กมาพบกับรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพปะกันได้ก็วันจันทร์แผ่วันพุธหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นซ้ายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสียงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการเจ้า แล้วก็ช่วงนี้บ่ได้ลืมนะจากกิจกรรมดีๆที่สถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่กิจกรรมกัดหน้าสีเขียวครอบครัวมก.กู้วันเสาร์แปดโมงเช้าเป็นต้นไปที่สถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่บ้านแม่แกดน้อยตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่มาอุดหนุนสินค้าเกษตรจากเกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมก.ตึงก้าไม้พันธุ์ดีสัตว์พันธุ์ดีผักปลอดสารพิษนวัตกรรมท้องถิ่นผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆเปิ้นผลิตเองจำหน่ายเองราคาเป็นกันเองมาบ่ถูกจะได้โทรศัพท์หากันก่อนที่สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โทรศัพท์ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง สอง แปดเจ้า เอาละเจ้าตอนนี้เราไปพบกับวิทยากรกันดีกว่าในรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกุตันตอนนี้เราอยู่กับคุณบุญศรีขัดพูนนะเจ้าเกษตรกรคนเก่งครอบครัวมก.เฮาไปอยู่มาเอ่อมาจำหน่ายสินค้าเกษตรที่ตลาดหน้าสีเขียวครอบครัวมก.เฮานะเจ้าก็มาจากอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ไก่น้อยนะเจ้าแต่ว่าวันนี้ผลิตภัณฑ์
สามสิบกิโล
สามสิบกิโลนะเจ้าตอนนี้คุณบุญศรีขัดพูนอยู่กับเฮาละสวัสดีเจ้าวันนี้เฮามาฮู้จักข้าวหลากหลายชนิดนะเจ้าที่นำมาจำหน่ายกันนะเจ้าเริ่มจากตังพุ่นก่อนเจ้า
นี่เป็นข้าวกำครับข้าวเหนียวดำครับ
เจ้า
แล้วก็ทับทิมชุมแพ
เจ้า
นี่หอมมะลิขาวครับหอมมะลิคัดคัดขาว
เจ้า
นี่เป็นไรเบอรี่ ฟขสี่สาม
เจ้า
แล้วก็เป็นข้าวหอมมะลิ
เจ้า
กล้องครับ
เจ้า แต่ว่าส่วนใหญ่เฮาก็เริ่มรู้จักกับอันข้าวไรซ์เบอร์รี่นะเฮาก็แนะนำไปหลายเตื้อละที่สีแปลกๆหรือเปิ้นสีส้มๆเนี่ยเจ้า
นี่เป็นทับทิมชุมแพครับ
ทับทิมชุมแพลองเอาขึ้นให้ท่านผู้ฟังดู
ตัวนี้ครับ
มันออกเป็นสีสีส้มๆ
เป็นสังยศผสมหอมมะลิครับเลยเป็นเป็นตัวนี้
ข้าวทับทิมชุมแพเป็นในห้องการปลูกการดูแลต่างจากข้าวชนิดอื่นกับเจ้า
เดียวกันครับเหมือนเหมือนกับข้าวหอมมะลิมาเลยนะครับ
เป็นข้าวหุงข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าครับครับครับ
อันนี้เราเจ้าข้าวกอขอสี่สิบสาม อันนี้ก็จะออกสีออกเขียวๆหน่อยเนาะ
ระยะผ้าพึงอะครับ ครับมันจะมีมีสีเขียวเลย คือคือตัวลูกมันจะมาแก่ได้นะ
ส่วนใหญ่ข้าวกอขอสี่สิบสาม
ครับ
มันจะออกเหมือนสีเขียวๆเหมือนเขาทำข้าวเม่าเลยเนาะเจ้าและอันนี้ข้าว อันนี้ข้าว
ตัวนี้จะเขียวแก่หน่อย
อันนี้หอมมะลิ
ครับหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ
ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะเจ้าอันนี้เราทั้งหมดตึงมวลนี่เราปลูกเองหมดเลยกับเจ้า
ครับปลูกเองหมดเลยครับ
โอ้
ครับ
เราบริหารจัดการยังไงในการปลูกข้าวที่มันออกผลผลิตต่อเนื่อง
อ๋อปลูกเป็น เป็นไอ้ถ้อยไผ่ถ้อยมันนะครับคือช่องนี้ก็ใส่มะลิก็ใส่มะลิ
ค่ะ
ช่องนี้ไรเบอรี่ก็ใส่ไรเบอรี่ตลอด แต่มันก็ยังมีมีสูตรของเราก็ลงก่อนเกี่ยวเขาต้องลงเกาะเข้าสูตรออก คือที่มันติดมาวันนี้คือมันติดตอนเขาสีเข้าครับแต่มันล่างตะแกรงมาหมดมันก็ติดมาห้อง
ก็แสดงว่ามีหลายแปลงเหมือนกันแม่นก็เจ้า ประมาณสักกี่ให้เจ้าที่ทำข้าว
มีประมาณสักสิบห้าไร่
อ๋อข้าวสิบห้าให้แต่เราจะต้องบริหารจัดการให้ได้ข้าวหลากสีมูนี้ แล้วให้ออกไล่ๆใกล้เคียงกันกับเจ้าก็ว่าเหลื่อมฤดู
ตัวตัวนี้ออกก่อนครับตัวกขสี่สามนี่จะออกก่อน
อันนี้ใช้เวลากี่วันเจ้ากขสี่สิบสามปลูก
สิบห้าวันครับ หอมมะลิก็ร้อยซาว นี่นี่ร้อยสามสิบวันไอ้ไลบรารี ครับครับ อันนี้ก็ปอๆกับไอ้หอมมะลิครับ ทับทิมชุมแพ ตัวนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็อยู่ประมาณร้อยสามสิบวันเหมือนกันเข้าเข้ากำเหนียวนะ
ซึ่งข้าวของเฮานี่หันว่ามีการรับรองตารับรองเรียบร้อยแล้วนะเจ้า อันนี้เปิ้นฮ้องว่าข้าวกล้องสามกษัตริย์อินทรีย์ อันนี้ข้าวกล้องสามกษัตริย์อินทรีย์สำหรับคนรักสุขภาพ พักสุขภาพอ่ามีตราสี่พัด เป็นวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรกรรมยั่งยืนห้วยทราย อันนี้เราเป็นกลุ่มแล้วเป็นวิสาหกิจชุมชนกับเจ้า มีสมาชิกกันนักกับเจ้า
มีประมาณสักสิบกว่าคนนะครับ
ปลูกเองแล้วบรรจุภัณฑ์เองมาจำหน่ายเอง มีกันสีกันเองเลยกับเจ้า
สี่คนเดียวหมดครับ
เป็นข้าวอะอย่างพ่องเนี่ยเจ้า สีส้มๆ สีดำ
นี่เป็นไอ้ทับทิมชมแพครับแล้วก็มีไลบรารี แล้วก็มีกขสี่สิบสามแล้วก็หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับ จริงมีสี่ตัวในในในถุงเดียวแต่ก็ใส่ชื่อสามภาษาเพราะสองตัวมันมันสี่เหมือนกัน
อันนี้เขา เจ้าราคาประมาณเท่าใดเจ้าแพ็ค
แพ็คละเจ็ดสิบบาท
ข้าวหลากสีนี่ส่วนใหญ่มันจะมีสรรพคุณในการ เรื่องอะไรอย่างนะป้องกันโรคอะไรอย่างตัวแม่นกระเจ้า
ส่วนมากก็ตังตัง มือชานะครับจะจะหันหันชัดหันหันเร็วกว่า
แก้เหน็บชา
เรื่องชาครับมันจะมีวิตามิน อย่างผมก็ลืมชื่อไปแล้ว
อันนี้เกษตรกรเฮานี่เก่งเนาะในการผลิตแล้วก็มาแปรรูปสู่การตลาดเฮาก็มีห้องสีเฮาเรียบร้อยอีเนาะเนี่ย
ครับมีคนเดียวครับซื้อซื้อเอง
มั่นใจได้เพราะว่าอันนี้เฮาผลิตแบบปลอดสารหรือว่าเป็นอันนี้เฮาเป็นอินทรีย์ไปเลยคือบ่ใช้สารเคมีเลย เฮาใช้อย่าง
เรื่องพันนั้นครับ เป็นบิวเรียเป็นในไทโคโนมาอย่างนี้ครับเป็นมูฆ่าแมลงไล่แมลงก็เป็น มี เหล้า เหล้าเหล้าเหล้าขาวนะครับเหล้าขาวกากน้ำตาลแล้วก็ จุลินทรีย์น้ำมะพร้าว ก็น้ำส้มสายชู เอาผสมกันแล้วก็พ่น
อันนี้เป็นสูตรเฮาเองเลยกับเจ้าหรือว่ามีภูมิปัญญา
ได้สูตรจากอาจารย์สามารถนาสูงเนินนะครับ แล้วทำมาตลอด แล้วก็ประเภทน้ำมักก็มักหอยมักอย่างก็ใส่ไป
อันนี้ก็
มากก็พ่นไปเรื่อยๆสักสิบห้าวันก็พ่นเตืองครับ
เราจะหันมาใช้สารชีวพันธุ์เชื้อไตรโคเดอร์มาเชื้อเบเวอเรีย แล้วก็กำจัดแมลงต่างๆนะเจ้าอันแล้วก็ น้ำหมักต่างๆที่ทำเองนะเจ้าอันนี้มั่นใจได้คือผลิตภัณฑ์จากข้าวเฮาตึงโม่ที่เฮามาจำหน่ายเนาะเฮาก็สามารถจะมั่นใจได้ผู้บริโภคก็มั่นใจได้นะเกษตรกรเปิ้นผลิตเองจำหน่ายเองนะเจ้าราคาเป็นกันเองแน่นอนที่กาดนัดสีเขียวครอบครัวมกเสาร์แรกกู้เดือนและเสาร์สัปดาห์ที่สามของเดือนแปดโมงเช้าเป็นต้นไปนะเจ้าที่สถานีวิทยุมกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ก็อยู่บ้านแม่แก้น้อยตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ถ้าสนใจ จะมาที่กาดนัดสีเขียวครอบครัวมกก็ได้หรือใครหูรายละเอียดเพิ่มเติมจะสั่งซื้อเพิ่มเติมทางโทรศัพท์ติดต่อได้เบอร์ไหนพ้องเจ้า
ศูนย์แปดหนึ่งหกแปดหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์เก้าครับ ครับศูนย์แปดหนึ่งหกแปดหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์เก้าครับ
คุณบุญศรีขับพูนนะเจ้า เจ้าอันนี้ก็อยู่เป็นข้าวอินทรีย์นะเจ้าอยู่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ก็มาที่กาดหน้าสีเขียวครอบครัวมกที่สันทรายก็มาอุดหนุนกันได้นะเจ้า
มีใบรับรอง พี จี เอส
มีใบรับรองอะไรอย่างกับเจ้า
พี จี เอส ครับ ตัวนั้น
เอาออกมาได้เลยนะเจ้าสุมาเตอร์นะเจ้าอันนี้มีใบรับรองตัวเปิ้นห้องใบรับรองอย่างกับเจ้า
พี จี เอส ครับตัวย่อ พี จี เอส
พี จี เอส นะเจ้าเป็น
ไทย มูลนิธิเกษตรอินทรีย์ไทยครับ
มูลนิธิเกษตรอินทรีย์ไทยใบรับรองเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมนะเจ้าอันนี้ก็มอบให้คุณบุญศรีขัดพูนนะเจ้าก็อยู่บ้านเลขที่สามสิบเอ็ดหมู่สองตำบลห้วยทรายอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่เข้าสังกัดกลุ่มก็คือเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส สันกำแพงนะเจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะเจ้าอันนี้เกษตรกรเปิ้นผลิตเอง สีเองนะเจ้าแปรรูปเองแล้วมาจำหน่ายเองนะเจ้าเพราะนั้นราคาเป็นกันเองแน่นอนและมั่นใจในความปลอดภัยนะเจ้ามีการรับรองมาตรฐานเรียบร้อยแล้วเตยเนาะเอาละเจ้าโอกาสหน้าเราจะปิกมาพบกันแถมกับคุณบุญศรีขัดพูนนะเจ้าเกษตรกรคนเก่งจากอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครอบครัวมกเฮากับกิจกรรมการหน้าสีเขียวครอบครัวมกเสาร์แรกและเสาร์สัปดาห์ที่สามของเดือนแปดโมงเช้าปะกันที่วิทยุมกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่วันนี้ยินดีจัดนักสวัสดีเจ้าคุณบุญศรีเจ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมเจ้าตอนนี้ทีมงานสถานีวิทยุมกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ก็มาแอวกัดหน้าสีเขียวครอบครัวมกกัดนะเจ้าวันนี้มาที่คุณแม่ปราณีอำชำฤทธิ์ผู้ฟังครอบครัวมกแห่งท่านหนึ่งนะเจ้าที่นำสินค้าเกษตรมาจำหน่ายแล้วก็รวมถึงงานหัตถกรรมฝีมือแล้วก็อาหารพื้นเมืองบ้านเฮานะเจ้าวันนี้เราคงจะมาขอความรู้ตัวแล้วก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์ให้ท่านผู้ฟังได้รู้จักกันของเมืองเหนือกันนั่นเองสวัสดีเจ้าคุณแม่เจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้า
วันนี้มีผลิตภัณฑ์อย่างมาแนะนำห้องเจ้าคุณแม่ปราณีเจ้า
อ่ามีวันนี้มีข้าวกำเจ้าข้าวกำบดายนั่นนะเจ้าจะเอาไปบะหมี่ไส้บะหมี่นอกมีในมีไส้มีหน้าบะหมี่หวานบะหมี่มันคือว่าธรรมดาธรรมดาเขาเอากินแตนข้าวขาวเอาไปกินกับของกินน่ะจิ้นปิ้งหมูปิ้งไส้อั่วแกงก็ยังก็กินได้หมดนี่นะเจ้า
ขายเป็นห่อจะอี้นะเจ้า
เจ้าเจ้าเฮาก็มาห่อตองเจ้าเอาตองมาห่อมันเนี่ยก็ขายเป็นห่อเป็นห่อเจ้ามีไม้กะลัดเนี่ยมันมันเป็นเมืองเมืองเฮาดีเจ้า
เจ้าพอดีเปิ้นกับรณรงค์ลดกันใจโฟม
เจ้าใจใจ
ใจอย่างพลาสติกกันเตยนะคะมาใจใบตอง
ใจเจ้า เจ้า
ใจไม้กัด
ไม่กะเจ้าไม่กะลัดเข้าใจไป
นะ อันนี้ก็เป็นธรรมชาตินะเจ้า
เจ้า
อันนี้ห่อประมาณเท่าใดเจ้าแม่
ห่อละสิบบาทเจ้า
<laughs> เจ้าอันนี้เราเคยอู้คุยกับคุณแม่ไปกันว่าอยากจะได้ให้มันเข้ากำนี่มันนุ่มมันเหนียวเอ๊ะมันก็เจ้า
เจ้าเจ้าแต่เราถ้าเราบ่จ้างนี่นะบางคนก็บ่จ้างนึ่งไปแข่งไปเนาะเราต้องแจ้ข้าวกำก่อนแจ้เอากำมันเหมือนหน่อยเสร็จแล้วเราก็เอาข้าวขาวใส่ข้าวขาวต้องใส่เนอะถ้าบ่ใส่บ่ได้นะบ่ใส่นี่มันจะแข็งถ้าข้าวกำเสร็จนักแล้วมันก็จะแข็งเหมือนกัน เราก็เอาข้าวขาวไปแจ้ทีหลังแจ้ส่วนกันฮะนะเราหมายความว่าเขาแจ้ข้าวกำไว้ก่อน เจ้าก็แจ้ไว้สักคืนคืนหนึ่งแล้วพวกเมื่อเช้าเขาก็นึ่งเนี่ยก็นึ่งแบบข้าวธรรมดาเนี่ยอ่อมๆมันเนี่ย มันขึ้นถ้าให้ข้าวขึ้นมาปุ๊บเขาก็ รีไฟอ่อนๆอ่อมมันไว้หั่นน่ะเจ้า เจ้า
จ้อมันไว้เนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
คือมันนุ่ม
เจ้าเจ้าให้มันนุ่ม
ก็จะได้ข้าวกำแบบนุ่มๆจะเยอะนะเจ้า
เจ้าเจ้า
อันนี้กินกับอาหารของกินพื้นเมืองได้หมดเลยนะเจ้า
ได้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 ทั่วไป
นี่คนบ่เดียวก็ฮักสุขภาพเนาะกินข้าวที่มีความหลากสีนะเจ้า
ใช่กันใช่ใช่ ใช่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 
อันนี้ก็ข้าวเหนียวกำอันนี้คนก็นึ่งมาจำหน่ายห่อละสิบบาทตาอันเองนะเจ้าของคุณแม่ปานีอัมชำริดนะเจ้า
เจ้า สิบบาทเจ้าสิบบาท เจ้าเจ้า
ห่อด้วยใบตองเป็นจ๊อกจะเอี้ยนะเจ้า
เจ้าเจ้า
แล้วอันนี้เราเจ้าคุณแม่คือ
อันนี้งาเจ้างาที่เพื่อจะเอาไปนุกเข้าจะเอาไปนุกเข้ากำก็ได้จะเอาไปนุกเข้าขาวก็ได้แต่งานี่นะงาเป็นห้องงาขี้ม้อนนี่เนาะเมืองเฮาห้องงาขี้ม้อนแล้วก็งาขี้ม้อนกับข้าวกำนี่นะตามที่ว่าไปอบรมมาคุณหมอนางคุณหมอแพทย์แผนไทยของโรงพยาบาลสันทรายนะเปิ้นมาให้ความรู้ว่า โอเมก้าสามเฮานี่นะบ่ต้องไปหากินได้ที่ป่าน้ำลึกละหากินได้ง่ายๆในในข้าวกำและในงาขี้ม้อนเจ้าเนี่ยหากันกินได้ง่ายๆถูกๆเจ้า เจ้า
เป็นภูมิปัญญาพ่ออุ้ยแม่หม่อนเนาะเจ้าส่วนใหญ่เราจะเอานี้เอาไปนุกเข้าก็ได้มันก็เจ้า
เจ้าเอาเจ้าจะเอาไปนุกข้าวเป็นห้องข้าวนุกงาข้าวนุกงาก็คือเนี่ยข้าวนุกงางานุกข้าวกันเดียวก่อนเนี่ยอันนี้อันนี้ใส่เกลือแล้วใส่เกลือแล้วพร้อมที่เราไปนุก นึ่งข้าวฮ้อนๆนะเอาใส่ในถุงเอานี้ก็ใส่ถุงนะก็เนี่ยบีบบีบไปข้างนอกอย่าง สุนๆเอาข้างนอกเอ๊ะมันต้องกลัวมือเปื้อนละมันตึงเปื้อน เจ้า
เอาข้าวเหนียวเข้าไปข้างในเลยคลุกกันเลยนะ
เจ้าคลุกเลยนุกกันนุก
เจ้าให้มันเข้ากันแล้วมันก็จะเหนียว
เจ้า
นะฮะ
ใช่ใช่
งากับข้าวเหนียวมันก็จะเข้ากันดีนะจ๊ะอันนี้เป็นภูมิปัญญาสมัยพ่ออุ้ยแม่มอนเพิ่งกินกันหน้าหนาวจีเอะเนาะ
มันจะเข้ากันเข้ากัน ใช่ค่ะใช่มันจะมีหน้านี้หน้าเดียวหน้าหนาวแต่เอ๊ะจ้ะ
เจ้าอันนี้ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากงาขี้ม้อนแล้วก็วันก่อนท่านผู้ฟังครอบครัวมกที่มา งาน ห้าสิบสี่ ปี วิทยุมกเชียงใหม่ก็ได้จิมข้าวหนุกงาฝีมือของแม่ครูปานีอำชำริดกันนะเจ้ามันก็จะเหนียวนักๆหน่อยลำนะจะได้ประโยชน์จากงาขี้ม้อนนะเจ้ามีโอเมก้าสามบ่ต้องไปหากินอันกับป่าน้ำลึกละมันก็แปลงเนาะ
นี่ป่าน้ำลึกละ เจ้า แป้งตัว
อันนี้เป็นราคาเป็นกันเองแน่นอน
ง่ายๆเจ้าง่ายๆหากินได้ง่ายๆสิบบาทเจ้าสิบบาทเจ้า
อันนี้ถุงประมาณเจ้าใดเจ้าแม่ แล้วก็แฮมอันนี้เป็นออนไลน์นี่เราเจ้าแม่
อันนี้เปิ้นฮ้องว่างาต่ำอ้อย อันนี้ไม่แตกต่างกันที่ว่าอันนี้มีน้ำอ้อยอันนี้มีเกลืออย่างกะอันตะกี้มีเกลือและอันนี้มีน้ำอ้อยมันแตกต่างกันนี่เองนะอันนี้ก็ ของคนเฒ่าคนแก่เหมือนกันนะเนี่ย
เพิ่นเอากินอย่างใดช่วงไหนได้พ่องเจ้าเนี่ย
กินได้ทุกช่วงแหละแล้วแต่ใครกินเนี่ยเอาเข้าไปจิกินนี่กันหรือว่าเพิ่นกินมาได้ก็เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันก็ออกหวานๆหน่อยเนาะน้ำอ้อยนะเจ้า
นี่น้ำอ้อยมีงาแล้วมีเกลือให้หน่อยอย่างเงี้ยกะ
นี่แต่ก่อนเมื่อตัวน้อยนั่งกินมาได้ <laughs> เนาะเป็นของกินเล่นบ้านเฮาเนาะแต่ก่อนมันจะมีของกินเล่นอะไรอย่างล่ะขนมอย่างนาคเนาะเจ้าอันนี้ก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพตัวแล้วก็ราคาบะแปงตัว
เจ้า มาแปลงสิบบาทเจ้า
เจ้าอันนี้ก็กินกับข้าวก็ได้นะเจ้า
สิบบาท ได้กะได้กะได้
ผู้สูงอายุก็กินได้ละอ่อนก็กินดีนะเจ้ามันจะมีออกหวานหวานน้ำอ้อยเนาะแล้วก็ได้
ได้ได้เจ้าเจ้าเจ้า เจ้า
สารสำคัญจากงาขี้ม้อนนะเจ้ามีประโยชน์
เจ้าเจ้าบางคนที่ชอบหวานก็กินอันนี้คนเปิ้นมาชอบหวานก็กินอันตะกี้นั่นเนี่ย <laughs> เจ้า
ที่แม่ทำนี่อยู่แล้วเจ้าที่แม่ทำอยู่นี่คือจากใบเตยเป็นดอกเป็นดอกนี่คืออะไรอย่างเจ้าแม่นี่เป็น
อ๋อ ดอกเปิ้นเขาว่ากุหลาบใบเตยเจ้า กุหลาบใบเตย
เปิ้นเอาไปใช้ประโยชน์ช่วงไหนได้พ่องเจ้า
เขาเอาไปจัดช่อกายช่อกุหลาบใบเตยหรือว่าเขาเอาไปจัดกระเช้ากาเป็นของฝากก็ได้เจ้าเป็นของฝากกะจะดีเจ้า ถ้าหากว่าอันนี้มาก็เอาไปไว้ดับกลิ่นก็ได้ในห้องนอนในรถเนี่ยถ้ามันเหี่ยวมาหน่อยมันต้องไปขว้างอ่ะ จะ เดี๋ยวกลิ่นมันถึงออกมาหอม
หอมใบเตยได้เลยแม่ครูเนี่ยหอมใบเตยหอมได้เลยนะ
เจ้า
อันนี้นี่ดอกหนึ่งนี่แม่เอาไปเข้าเป็นเป็นช่อดอกแคมกำก็ว่าจำหน่ายเป็นดอกอีได้เตย
อ่าอ่ามาได้เจ้ามาได้มันมางามอ่ะมันมางามถ้าไปดอกอันนี้มันมางามเราต้องเอาไปเข้าช่อเข้าช่อโมโหสามดอกสี่ดอกห้าดอกแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่อันนี้ประจำกัด ถ้าถ้าเข้าไปกระเช้าเขาก็เอาทำดอกใหญ่ให้น้อยเอาใส่กลางแล้วเขาก็ทำสายขึ้นมาอย่างกะ อันนั้นจะไปเป็นของเยี่ยมของฝากของอย่างอย่างได้หมดนั่นน่ะ น่ะ
เนาะมันก็จะงามเนาะถ้าเอามารวบกันเป็นช่อเอนะเจ้า
เจ้าเจ้า ใช่ใช่ใส่ใบเข้าไปเหี่ยเจ้า
นะหอมเตยเจ้านี่ผลิตภัณฑ์จากใบเตยเป็นงานหัตถกรรมฝีมือตอนนี้คุณแม่กำลังทำอยู่นะ
เจ้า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  เจ้า
พอสีตบไปตบมาสีจะบะยากเนาะ
มันยาก แต่ฮัดก็นักแกมกันเนอะ
งานหัตถกรรมฝีมือนะเจ้าซึ่งท่านฟังก็ปกติแม่ครูเปิ้ลก็จะมาเป็นวิทยากรจิตอาสาแบ่งปันความรู้ให้กับท่านฟังครอบครัวมก.ตัวก็มีตึงแป้งหง
เจ้ามีหลายอย่างเจ้าหลายหลาย
จากกระดาษนะเจ้าแต่วันนี้ที่โชว์มานี่เป็นจากใบเตยนะเจ้าหรือว่าใบโอมมันเฮาหรือว่าหวานข้าวใหม่ก็สามารถจะ
คนเขาได้หลายชื่อเนาะ
อ่าจะมาเป็นเป็นจ้อดอกได้เนาะเอาเป็นดอกประดับแล้วก็เป็นเอาไว้ในรถดับกลิ่นหรือได้ในห้องอย่างก็ได้นะเจ้าเอาเป็นว่าเผื่อท่านฟังสนใจเนาะจะมาอุดหนุนสินค้าเกษตรหรือว่าขอรับองค์ความรู้ต่างๆนี่ ติดต่อแม่ครูปราณีอำชำริดได้นะจ๊ะนอกจากจะมาหาซื้อสินค้าเรื่องอาหารของพื้นเมืองเหล่านี้ได้ที่กัดหน้าสีเขียวครอบครัวมก.เสาร์แรกและเสาร์สัปดาห์ที่สามของเดือนแปดโมงเช้าเป็นต้นไปแล้วที่วิทยุมก.เชียงใหม่บ้านแม่แก้น้อยตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่แกยังโทรศัพท์ติดต่อคุณแม่ปราณีอำชำริดได้ตัวเบอร์โทรศัพท์น้อยหนึ่งเจ้าคุณแม่เจ้า
ศูนย์แปดสี่ หกหนึ่งเจ็ด หกเจ็ดหนึ่งสอง
แอมกำเจ้า
ศูนย์แปดสี่ หกหนึ่งเจ็ด หกเจ็ดหนึ่งสอง
ตอนนี้ดอกหนึ่งก็แล้วเรียบร้อยแล้วระหว่างที่เขาอู้กันเนี่ยนะจ๊ะอันนี้เปิ้นว่าคนที่เปิ้นมีความชำนาญเนาะก็สามารถทำได้เอาเป็นว่าโอกาสหน้าเราอาจจะมีการสาธิตการทำจีอี้เนาะ
เจ้า
แบ่งปันความรู้ให้ครอบครัวมก.กันก็ได้เพื่อสนใจก็ลองติดต่อกันมา
เจ้ามันแน่เพราะว่ามันจะใกล้สงกรานต์ใกล้ปีเมืองปีใหม่เมืองเฮาอ่ะมันนี่อยากเป็นการตัดตุงกาอยากเจ้าตรงนี้
ก็ โอกาสหน้าเราจะได้ขอองค์ความรู้จากแม่ครูปราณีอำชาริตกันต่อนะเจ้ากับอันครอบครัวมก.เฮากัดหน้าสีเขียวครอบครัวมก.ตางวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ช่วงนี้ออกอากาศพร้อมกันทั่วประเทศออนไลน์ทั่วโลกยินดีเจ้านักสวัสดีเจ้าคุณแม่เจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้า
พอเวลาของรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพวันนี้ก็เสี่ยงพอดีขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการพร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการจากท่านฟังไปก่อนปะกันได้ก็วันจันทร์แผ่ววันพุธหกโมงเกินถึงเจ็ดโมงเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกยินดีจัดนักสวัสดีเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
มาสิมาเกษตรศาสตร์
สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ขอเจิญร่วมกิจกรรมกาดนัดสีเขียววิทยุมก.เชียงใหม่ กู้วันเสาร์ของเดือน แปดโมงเช้าเป็นต้นไป มีตึงก้าไม้พันธุ์ดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมก.ผลิตเอง จำหน่ายเอง ราคาเป็นกันเอง แล้วประกันนะเจ้า ที่วิทยุมก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ สถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
ไทยวิไล ยืนนานตั้งสมานสามัค